นี่คือหลวงพ่อหลุนนะครับครูบาอาจารย์นี่ก็เป็นองค์ที่5เลยนะครับที่ผมถ่ายทอด ถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันตอนนี้เราก็มาพูดถึงตำหนิกันนะครับ หลวงพ่อหลุนวัดอัมพวันกทมกันนะครับ ก็ได้ถ่ายไปนี่ก็เป็นองค์ที่ น่าจะเป็นองค์สุดท้ายหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ นี่น่าจะเป็นองค์ที่5เลยนะครับครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันนะครับวัดอัมพวันกทมกันนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เห็นครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าสร้างปี 2465 ถึง 69 ผมก็พูดตาม ที่ได้ดูได้ศึกษามาเลยครับว่า ก็ประมาณนี้นะครับเรามาดูตำหนิกันนะครับผมชี้มาที่ เส้น ที่ยัน อุ ข้างหูหลวงพ่อทางด้านขวานี่นะครับครูบาอาจารย์ที่ผมชี้ตำหนิมา ก็มีตำหนิอยู่แล้วก็มีที่อรหัง นะครับ อีกประมาณ1จุดเนี่ยครับครูบาอาจารย์2เส้นนี้นะครับเป็นจุดเป็นจุดตาย ของหลวงพ่อหลุนวัดอัมพวันเราครับครูบาอาจารย์เห็นไหมครับ จะเหมือนกันมากนะครับทุกเหรียญเลยนะครับครูบาอาจารย์ครับ ทุกเหรียญที่ผมมีที่ผมถ่ายไป5เหรียญนี้ก็ถือเป็นจุดเป็นจุดตายต้องเป็นลักษณะอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่า เป็นลักษณะที่แบบ ไม่ชัดหรือว่าอะไรต่างๆก็คงจะ เป็นพระที่ไม่ได้นะครับแล้วก็ตรงเส้นอรหังนี่เลยครับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อหลุนผมก็จับมาที่ตรงนี้นะครับเป็นตำหนิ จุดเป็นจุดตายก่อนนะครับหลวงพ่อหลุนวัดอัมพวันกทมกันนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนน นี่หลวงพ่อหลุนนะจำไม่ผิดก็คงองค์ที่5เลยครับครูบาอาจารย์ ก็คิดว่าจะถ่ายเป็นองค์สุดท้ายหรือก็ต้องดูก่อนอีกดูคัดดูพระ ที่ผมมีอยู่ค่อนข้างออกจะ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็ถ่ายทอดถ่ายทำพระหูเชื่อมก่อนปี500ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันนะดูหน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับครูบาอาจารย์ ครับดูให้ชัดๆนะครับ หลวงพ่อหลุนวัดอัมพวันนี่เป็นองค์ที่5แล้วนะครับ ครูบาอาจารย์ครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับผมก็จับไปที่ จุดเดียวก็คือที่ เส้นแตกที่ ยันอุแล้วก็ยันอรหังนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันปี 2465 นะครับครูบาอาจารย์ครับ หน้าตาหลวงพ่อปากจมูกหลวงพ่อก็เป็นลักษณะ อย่างที่เราเห็นนี่เลยครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL กันนะครับ ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้เข้ามาศึกษานะครับผมถ่ายไปนะชุดนี้ก็น่าจะถึงพันคลิปแล้วนะครับ ก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะหายากนะครับในวงการพระทุกวันนี้ส่วนมากจะเป็นพระเลียนแบบกัน นะครับพระเลียนแบบแบบหลักล้านนี่น่ากลัวมากนะครับครูบาอาจารย์แต่ยังไงยังไงก็ถ้าเห็นของจริงค่อนข้างออกจะเยอะ สามารถที่จะ แยกออกได้โดยไม่ยากเพราะว่าพระเลียนแบบถึงจะราคาแบบ เล่นกันแบบราคาแพงๆแต่พอมาเจอของจริงแล้วต่างกันค่อนข้างออกจะเยอะนะครับครูบาอาจารย์ครับ ดูผิวดูเนื้อดูอะไรต่างๆนะครับ เราจะรู้เลยว่าพระแท้พระเก๊ต่างกันโดยเฉพาะธรรมชาติของความเก่านะครับเนี่ยพระร้อยปี เนื้อทุกองค์นะครับครูบาอาจารย์ทั้งหมด5องค์หลวงพ่อหลุนเนี่ยท่านก็ดูเปรียบเทียบได้เลยถ้าเป็นพระที่แบบ ไม่ถึงก็จะแตกต่างจากเนื้อของ5องค์ที่ผมลงไปเนี่ยแน่นอนนะครับครูบาอาจารย์ครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจากศูนย์พระเครื่อง ARL ครับเสียงกลางถนนครับสวัสดีครับ